แวบปั๊บ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามกัน วันนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมาจัดแนะนำทีมสำหรับตัวลูกรักของจารย์นะครับเรียกว่าเป็นตัวหัวแก้วหัวแหวนของจารย์เลย นั่นก็คือน้องมังกรตัวนี้นั่นเองนะครับ วี่เทียนเหิงนะบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์จีนจาน5ดาวแดงไปแล้วนะ และเป็นตัวละครที่จานชอบมากๆนะครับชอบซะยิ่งกว่าไอตัวค้อนพี่ชายมันอีกนะในตระกูลเดียวกันนะไอตัวเนี้ยโคตรกากครับ บอกเลยว่า SSR ที่ไม่สมราคาเลยอ่ะให้คำว่า R ยังดูเยอะไปเลยนะตัวเนี้ยแต่ถามว่าต้นเกมมันเก่งจริงไหมจานยอมรับนะครับว่าต้นเกมมันพาด่านเนื้อเรื่องเนี่ยผ่านได้ไวและง่ายมากๆครับแต่อย่างที่บอกครับว่าความเก่งมันอยู่ได้แค่นิดเดียวนะครับถ้าเทียบกับวี่เทียนเหิงเนี่ยจานเคยเจอเซิร์ฟเวอร์จีน5ดาวแดงแหวนแสนปีเต็มตัวนะครับสะบัดทีแบบบอสกิจกรรมกระจายเลยอะที่เอาแบบเชิญเพื่อนไปอะ คือเขาหยิบมาใช้จานแบบว้าวเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โคตรจะชอบมากๆเลยเดี๋ยวเรามาจัดแหวนสำหรับลงเล่นกันนะครับแหวนสำหรับลงเล่นอี้เทียนเหิงนะครับแหวนแรกจานแนะนำเป็นป่องนะครับนี่ ทักษะนี้นะครับมันจะแรงมากๆสร้างความเสียหาย 330% ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับ และอัพ damage สูงขึ้นอีกตามค่าของ option นะครับแสนปีนี่แรงถึง 25% เลยนะ ดีมากๆนะครับแหวน2จานก็แนะนำว่าเป็นป่องเช่นเดียวกัน วิเทียนเหิงเนี่ยอัตราคีจะสูงขึ้น 51% นะครับทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยอัตราคีเนี่ยจะสูงขึ้นและซ้อนทับได้แต่ถ้าเล่นสายเสือเนี่ย มันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ หลังจากการโจมตีเนี่ย วิเทียนเหิงเนี่ยจะอัปเกรดพลังโจมตีตัวเองเพิ่มขึ้น 6% นะครับแต่จานมองว่าป่องมันค่อนข้างที่จะดีกว่าในช่วงจุดสตาร์ทนะครับเราเล่นแบบสายไวนะเล่นแบบสายไวนะครับเอ้าใครเอาแหวนไปวงนึง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยวงอื่นจะใช้อะไรก็ได้นะครับใครจะใช้เสือใช้ป่องก็ได้นะจานเลือก option ที่เป็นโจมตีไว้เพราะเราจะสะบัดทักษะที่1ให้มันแหลกไปเลยครับวงแหวนที่แนะนำนะครับก็เป็นป่องหางเล็กเหมือนเดิมส่วน option เนี่ยลงกับโจมตีไปเลยก็ได้นะครับแบบ สะบัดข้อเลยเพราะเรามีอัตราคีไงอัตราคีจาก วงแหวนติดตัวอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง เราจะไม่คีเลยนี่นะครับส่วนตัวที่2จานเอาใส่บักหัวแฉกมาตัวละครง่ายๆครับเล่นตัวละครที่ง่ายๆทุกคนน่าจะหากันได้ง่ายๆนะครับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวนะ จานจำหน้าไม่ได้อ๋อ นี่ครับอันนี้จะ buff อัตรา cri rate กับเพิ่ม damage cri ขึ้นดังนั้นเนี่ยพลังโจมตีพื้นฐานเราเนี่ย ดีๆเข้าไว้นะครับแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะ นี่ เอามันไปแค่แบบเป็นเขาเรียกว่าตัวประกอบนะครับ ตัวประกอบโชว์ แล้วก็เป็นป่องครับ นี่ลูกทีม 3 คนมีอัตรา crit rate เพิ่มขึ้นถาวรและเพิ่ม damage cri 27% นะครับ โอ้แรงมากป่องหางป่องเต็มตัวนะครับ ตัวต่อมาครับหลงหลงเรื่องของการ buff damage ต้องยกให้น้องเลยนะครับ buff หลงหลงนี่บอกเลยว่าสุดจัดประหลัดแอบบอกเลยนะ 1 2 2 2 buff แบบ full option สุดครับ แล้วก็เป็นเต่านะครับ เต่าตัวนี้เนี่ย จะทำให้ turn แรกตีแรงขึ้น 27% turn ที่ 2 ตีแรงขึ้น 13%และมันจะหมดประโยชน์ สายจบเร็วเต่าจำเป็นมากครับ status น้องหลงหลงก็เป็นความเร็วนะครับเซียงเซียงอ่ะเป็นเรื่องของการเล่นความเร็วตัวละครนี้ก็หากันได้นะครับ 1 1 2 2 เหตุผลที่จารย์ใช้ 1 เพราะว่าจารย์อยากให้ทุกคนได้ buff เต็มนะครับ ไม่งั้นเนี่ยใครใช้สาย 2 ก็จะเป็นการโยน turn โยน turn มันเร็วไปหน่อยครับทำให้ วี่เทียนเหิงเนี่ยไม่ค่อยได้รับ buff เต็มสูบนะครับจารย์อยากให้เขาได้รับ buff เต็มๆนะ อันนี้ใช้ได้เฉพาะในด่าน PVE นะครับ PVP คงแนะนำให้เป็นโยน turn ดีกว่า เพราะการที่เล่นสาย buff แบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะโดนปลูกพิษตัดมันมีเยอะมากนะครับ status นะครับก็จะเป็นความเร็วเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถังซานครับนี่ถังซานย่านะครับจารย์หยิบจับ น้องตัวนี้เนี่ยมาในเขาเรียกว่ากรณีพิเศษนะอันนี้อัพให้ด้วยเลย นะครับถังซานย่านะครับ วงแหวน 1 2 1 2 นะครับ วงแหวนหลักๆ เลยที่เราจะแนะนำคือทักษะ 4 ครับ ค่ายกลหนามย่าเงินครามทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 40%ติดสถานะนะครับ ทุกตัวเลย สูงสุดตอนนี้นะครับออฟวงแหวนทำให้ได้รับ damage สูงขึ้นถึง 55%ทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับ มันจะแทงทุกตัว ใน turn นั้นน่ะ เรียกว่าเป็นตัวเปิดที่ดีมากๆครับ status นะครับจะให้ถังซานออกเร็วที่สุดดังนั้นเนี่ยควรจะเป็นในเรื่องของความเร็วนะครับ นี่ก็มาปรับให้ดูเลยจารย์ไม่ได้ปรับไว้เยอะนะครับ ตัวต่อมาออสการ์ใครไม่มีมารอสูรได้ นิ่งหลงหลง ที่เป็นพ่อของเขานะครับอันนิ่งอ่ะนะครับ ไม่ใช่นิ่งหลงหลงอันนิ่งนะครับอันนิ่งได้นะครับ status นะครับเอ้าซือขาเป็นตัวที่ไม่ต้องเร็วพอให้เกรดได้เลย แต่ถ้าใครเนี่ยอยากให้เอ้าซือขาเนี่ยออกก่อน ทางด้านของวี่เทียนเหิงเนี่ย ก็ต้องอัพเป็นทางด้านของความเร็วนะครับ แนะนำให้ดูความเร็วอ่ะอย่างเช่นออสการ์ความเร็ว 105 เรามาดูอีเทียนเหิงนะครับอีเทียนเหิงความเร็ว 114 ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยเร็วกว่าฝั่งตรงข้ามจริงๆนะ มั่นใจนะครับ มั่นใจว่าเราเนี่ยจะเร็วกว่าเขา อัพความเร็วครับ อัพความเร็วให้มากกว่า มังกรเพื่อเราจะได้ไป buff เขานะครับอ่ะเร็วกว่าแล้วนะครับ อันนี้ค่อยมาปรับก็ได้ให้เร็วกว่านิดนึงก็พอนะครับ ที่เหลือให้เอาเป็นเลือดนะ ส่วนวงแหวนเนี่ยอาจารย์แนะนำเป็น 2122 นะครับ อันนี้ไม่มีล้าง CC นะล้าง CC ก็เอาวงแหวนสุดท้ายเป็นดอกไม้ไปนะครับ แต่ละคนก็ใช้ไม่เหมือนกัน อ่ะเราก็จะได้ทีมหน้าทีมทางด้านของ line up ของเรามาแล้ว เดี๋ยวมาลองใช้กันเลยดูว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในด่านเนื้อเรื่องเวล 59 นะ จานยังไม่ได้ตีเพิ่มนะครับ ด่านง่ายก็อาจจะดูง่ายสมชื่อหน่อย เดี๋ยวเราก็ลองดูแหละว่ามันจะเป็นไงบ้างนะครับ buff แบบเต็มสูบจานว่าสั่นสะเทือนแน่นอน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจานใช้ที่เซิร์ฟเวอร์จีนก็ชอบมากๆครับ แต่ต้องมีของค่อนข้างเยอะหน่อยนะ ถ้าจะเอาน้องมาเป็น damage หลัก อ้าวนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราพบปัญหาตรงที่ทางด้านของ บักหัวแฉกเนี่ยออกที่หลังนะครับ เนื่องจากของน้อยกว่า อันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่แย่อ่ะค่ายกลหนามย่างคามครับ ถือว่ารอบนี้ไม่มีบักหัวแฉกอยู่แล้วกันนะครับ นี่รับ damage สูงขึ้น เราก็ buff เลยครับ ตัวนี้ก็ buff ครับ วีเทียนเหิงครับแหวบปั๊บ โอ้โหแรงนะ เอาจริงๆเห็นอย่างนี้อาจจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นด่านง่ายครับ แต่จริงๆเนี่ยมันแรงนะ ถ้าหากของเราเยอะๆ จานเคยเห็นเขาเอาไปเล่นแบบตีวงแหวนมาแล้วอะไรเงี้ย ไปเล่นกับจานนะ โอ้โห ยืนเฉยๆ turn เดียวเขาจบเลย ตาเดียวเลยถึงรอบปุ๊บสะบัดหายเลยอะบอสกิจกรรมอะ คือมันแรงมากนะครับ นะ ใครอย่าดูถูกน้องนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวที่อู้ฟู่มากในระดับหนึ่งเลย หากว่าใครกำลังแบบมองหาตัว damage แบบเล่นสนุกสนุกอะตัวนี้เนี่ย บอกเลยสนุกมาก แต่อย่าลืมนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนอย่าลืมนะครับว่า ตัวละครระดับ S ไอตัวละครระดับ R เนี่ยปั้นยากที่สุดในทุกสายนะครับ SR R หรือว่า SSR เนี่ย R ปั้นยากสุดนะ R เปิดซ้ำเนี่ยเราได้แค่เพียง 10 เศษนะครับ กว่าจะทำ5ดาวแดงได้คุณเปิดจนแบบ บอกเลยว่าลืมไปเลยว่าเคยมีครับนะครับนะ แหวดเปรี้ยง โอ้โห จะรับ turn ก็ดีนะครับ หากใครว่ากลัวว่ามันจะฆ่าไม่ตายเนี่ยแนะนำนะครับให้ นำทางด้านของ ตอนนะเออหลงครับเออหลงมาช่วยเก็บ kill เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสังเกตว่าบักหัวแฉกไม่ได้ออกโรงเพราะว่าออกช้ากว่า ถ้าบักหัวแฉกออกก่อนนะจานว่าสวยเลยครับ อันนี้บอกเลยว่ามันสวยมากๆนะ อัตรา crit rate เพิ่มขึ้นความเสียหายคีเพิ่มขึ้นเป็นไงครับ อันนี้ พลังเยี่ยนครับ เราเจอพลังเยี่ยน ตอนนี้เราก็จะได้ buff damage นะครับ โอ้โห2 turn ครับ โอ้เยี่ยนระเบิดพลังมา โอ้โหถือว่าแรงครับ ถือว่าแรง ทักษะที่1ประกายมังกรสายฟ้า สุดยอดไปเลย ชื่นชอบสุดๆก็ตรงนี้แหละ หากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่ จานแจ็คขอแนะนำร้านจูนปิโกแพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง90 บาทเท่านั้นหรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมาก็เพียง220 บาทสายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้มหรือจะเป็นสายเติมเพชร 3,700 บาทเติมผ่านร้านเพียง 3,300 เท่านั้นถูกกว่าเติมเองแน่นอนสะดวกรวดเร็วร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้องมั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า 4 ปีไม่มี refund แน่นอนอย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึงจูปิโกลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด่านยากกันบ้างนะครับว่าจะไหวอะไรแค่ไหนนะด่านยาก ว้าว ตัวดีๆที่ ปั้นยากจริงๆนะคือจันอยากปั้นนานแล้วนะครับเซิร์ฟไทยจันก็อยากปั้นนะ นะครับนี่น้องหลงก็ buff ครับ คือถ้าเรากดเต็มสุกทุก buff อะยกเว้นหัวแฉกใช่ไหม จันว่าดอกเดียวยังไงยังไงก็แตกครับในด่านเนื้อเรื่องนะ ในด่านเนื้อเรื่องนะครับ เฮ้ย คือถ้าได้ทุก buff ทุก debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามทุกอย่างจานวัดบอกเลยสุด ของเขาดีจริงๆนะใครคิดจะปั้นตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องเปิดได้ซ้ำแบบมหาศาลบานตะไทยอ่ะ <laughs> ต้องเปิดได้ซ้ำเยอะแบบจนไม่รู้จะเยอะยังไงอ่ะกว่าจะได้เต็มสูบ5ดาวแดงนะครับตอนแหวนแสนปี คิดดูดิว่าถ้าเรามีของเยอะๆ เนี่ยเราจบง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรยุ่งยากครับ จบง่ายๆเลยเอาไปเล่นกิจกรรมแนวแบบกิจกรรมถังยี่หัวที่เราต้องผ่านด่าน3ด่านอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ยช่วยได้เลยครับอุ้ย อ่ะเรานะครับนี่ถือว่าเป็น combo นะหอนเสร็จปุ๊บโยน turn ครับ แล้วก็กลับมาเก็บศพครับสวยงาม แจ่มแมวแววชวับ อ่ะจานลองปล่อย auto ลองปล่อย auto ดูแม้ด่านเนื้อเรื่อง อ่ะปล่อย auto นะครับด่านต่อมานะด่านต่อจากด่านเมื่อกี้นะครับปล่อย auto ดูว่ามันจะมีการเล่นแบบไหนนะครับ ทักษะ4ไม่ใช้ครับถ้า auto แล้วเราไม่คุมเขาอ่ะ อันนี้ก็ไม่ buff เกจด้วยครับเป็น buff damage แทน แล้วเราจะฆ่าเขาได้ไหมเนี่ย ก็ถือว่าแรงอยู่ครับ บักหัวแฉกไม่ buff แต่โจมตีแทนนะครับโอ้โห bot โยน turn ให้ใครครับโอ้โหโยน turn ให้ออสการ์นะครับโยน turn ให้คนรักตัวเอง ค่ายก็หนามขึ้นตอนหลังครับอันนี้มันเป็น auto แบบปกติที่เกมมันชอบทำนะครับ เอ้าเราไม่มีเกจเหรอ อ๋อเราไม่มีเกจจากออสการ์นะครับเมื่อกี้เราเลยไม่โจมตี แล้วเราก็ล็อกครับถังซานย่าล็อกดีที่สุดในเกมแล้วนะสำหรับจานนะครับโอกาสล็อกติดเยอะมาก และยิ่งอนาคต SSR เนี่ยล็อกแล้วแบบโอ้โหนี่ครับทักษะ4ครับ มังกรตามยาไปซี่เป็นไงล่ะ งั้นเราแวะมาลองในป่าล่าสัตว์กันบ้างนะครับสีแดงคงจะตีเขาไม่ไหวอ่ะเอาเป็น สีเหลือง <laughs> สีเหลืองก็พอนะ สีเหลืองก็พอนะครับ ลองแบบ buff เต็มสูบมา เรามีถือว่าเรามี2ก๊อกนะแต่ว่าตัวเรื่องของความเร็วเนี่ยเราถือว่าน้อยนะครับ ในเรื่องของ PVP จานว่าเซตเนี้ย อาจจะต้องปรับเอาเออหลงมาช่วย หรือแบบเปลี่ยนถังซานย่าเป็นหัวอู่นะครับเพื่อให้เร็วพอที่จะไม่โดนฝั่งตรงข้ามฆ่านะครับ อันนี้แนะนำเลยนะ เพราะว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะมันสู้คนได้นะครับมังกรวี่เทียนเหิงเนี่ยแต่ของคุณต้องเยอะมากพอ ของคุณต้องแบบเยอะมากๆจนสามารถทำอย่างนั้นได้ที่แบบ one shot หรือว่า2แบบ1ทีสามารถฆ่าได้3ตัวเป็นต้นไปอ่ะคือต้องฆ่า3ตัวนะใน PVP อ่ะถ้าฆ่าน้อยกว่านั้นจารย์มองว่าเขาเนี่ยไม่เหมาะละ นะครับ เนื่องจากถ้าไปโดนแนวถึกๆอึดๆเข้าจริงๆอ่ะมันจะไม่เข้า นะแต่แนะนำใน PVE นะพวกแนวแบบแนวเนื้อเรื่องอ่ะนะครับพวกด่านต่างๆจารย์ว่าเป็นตัวละครที่ เป็นตัวละครที่ดีครับนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับของของแต่ละคนนะ อันนี้บอกอุ้ยทำตามจานแล้วทำไมไม่เห็นแรงเลยครับ ของจานมีในระดับหนึ่งเลยนะถึงจะแบบเอามาเล่นแล้วเราจ่ายบวก2ดาวแดงด้วยนะ ปลดล็อกสายป่อง 50,000 ปีนะครับ ชื่อขึ้นไหมโอ้โหชื่อไม่ขึ้นแปลว่าเกลือครับ ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวหาว่าแบบไม่ได้ลองหน่อยเหรอ PVP เป็นไงอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูนะครับต้องเปลี่ยนถังซานเป็นหัวอู่แหละถ้าสำหรับจานนะ เราเล่นทีมเร็วนะครับอ่ะเขาทำทีมเป็นถังซานอาวุธลับเอาไว้ แต่ถ้าไม่นับถังซานอาวุธลับตัวอื่นเนี่ย PVP ทั้งนั้นเลยนะ ถังซานยงถังซานย่านะครับอุ้ยเราเร็วกว่าเขา อุ้ยแต่แรงครับ แต่มันมีปู่พิษอยู่อะเรื่องของการ buff เนี่ยมัน คงทำได้ไม่สุดครับ ล็อกเพิ่มนะครับ buff ครับ ก็คงทำเท่าที่ทำได้ครับ อุ้ย ถือว่าแรงนะสำหรับจานเองนะครับถือว่าโอเคเลย มาแล้วครับเราจะโดนฝั่งตรงข้ามสอยแล้วนะ โอ้โยนครับ มุด มันแรงนะจริงๆหลายๆคนอาจจะบอกว่าเป็นบอทแต่ถ้าเรามองในมุมมองของแบบตัว line up ของเขาเนี่ยเขามีปู่พิษที่ตัด buff เราได้เยอะมากนะครับถึงจะมีเป็นตัวเดียวที่เอาไว้ตัดก็จริง แต่ในเรื่องของความเสียหายและ damage จานว่ามันเป็นของจริง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวี่เทียนเหิงใครรักน้องชอบน้องเนี่ยก็อย่าลืมเปิดได้ R กันเยอะๆนะครับเปิดได้สีฟ้ากันเยอะๆให้ได้ตัวละครนี้มาประดับประดาจน2ดาวแดง ถ้าให้ดีนะครับขึ้น4ดาวแดง5ดาวแดงกันไปเลยเอาแบบฟ้าลั่นทุ่งกันไปเลยนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนยังไงก็ฝากลูกรักของจานเนี่ยเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ หากใครอยากเห็นตัวไหนคลิปไหนยังไงทำลงช่องคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจารย์หยิบจับมาทำคลิปให้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ